ห้าจุดสอง การป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์ การสำรองข้อมูลเป็นวิธีการที่ดีเพื่อลดความเสี่ยงการติดไวรัสของข้อมูลแล้วทำให้ข้อมูลเหล่านั้นเสียหายถึงแม้ข้อมูลถูกไวรัสทำลายเสียหายแต่ยังมีข้อมูลสำรองที่สามารถทดแทนได้อยู่หรือใช้วิธี สร้างแผ่นบูต Emergency Disk หรือ Rescue Disk เพื่อใช้ในการกู้ข้อมูลและกำจัดไวรัส การใช้งานซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมต่างๆ ต้องตรวจสอบแหล่งที่มาหรือลิขสิทธิ์ก่อนนำไปใช้เพื่อป้องกันภัยคุกคามจากภายนอก โดยผ่านทางซอฟต์แวร์ที่ใช้งาน ตรวจสอบฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์อย่างสม่ำเสมอเพื่อสำรวจสิ่งผิดปกติต่างๆ เช่นการทำงานที่ช้าลง ไม่ควรใช้สื่อบันทึกข้อมูลกับเครื่องหลายๆ เครื่อง หรือใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่รู้จักหรือเครื่องที่มีความเสี่ยง โดยเฉพาะการแชร์ไฟล์ ควรจะแชร์ไฟล์เป็นประเภทอ่านอย่างเดียว และควรตั้งรหัสผ่าน โปรแกรมป้องกันและกำจัดไวรัส โดยเลือกใช้โปรแกรมป้องกันและกำจัดไวรัสที่เหมาะสมกับความสามารถของเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือตามที่องค์กรกำหนด ติดตามข่าวสาร เนื่องจากมีไวรัสคอมพิวเตอร์ออกมาใหม่เป็นจำนวนมาก ดังนั้น การรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วและหาทางป้องกัน จึงนับเป็นหนทางที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งในการป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์